ล่าสุด ก้าวไกลแนะโยกงบจากหน่วยงานที่ไม่มีภารกิจมาแก้ปัญหาวิกฤตไวรัส เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม นางสาวสิริกัญญา ตันสกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล และประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจ โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊ก โดยระบุว่า ตอนนี้เริ่มมีกระแสตั้งคำถามว่างบกลางหายไปไหนกันในโซเชียลมีเดีย ตลอดช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาในระหว่างที่รอคำตอบที่ชัดเจนจากทางรัฐบาล ตนขอลองช่วยรัฐบาลตอบไปพลางๆ ทั้งนี้งบกลางปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสาม รวม ห้าแสนสองหมื่น ล้านบาท เป็นการตั้งงบรองรับเหตุการณ์ที่ยังไม่ทราบว่าในปีนี้จะมีค่าใช้จ่ายตามจริงเท่าไหร่ เช่นค่ารักษาพยาบาลข้าราชการ เราก็ไม่ทราบว่าปีนี้ข้าราชการจะป่วยกี่คน ต้องใช้เงินเท่าไหร่ เงินเบี้ยหวัด บำเหน็จ บำนาญก็อยู่ในงบกลาง เพราะเราไม่รู้ว่าข้าราชการจะลาออกกี่คน โดยนางสาวสิริกัญญาได้กล่าวว่า ส่วนที่นำมาใช้จ่ายได้ในกรณีเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เรากำลังเผชิญอยู่ก็น่าจะเป็นข้อ สิบเอ็ด เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็น วงเงิน เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท เท่าที่จะหาข้อมูลได้จากมติครม.มีการอนุมัติการใช้งบส่วนนี้ไปแล้วราว เก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทระหว่าง หนึ่ง ตุลาคมปี หกสอง ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม ส่วนใหญ่ก็ใช้ไปกับการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า และภัยแล้ง รวมถึงการจัดเตรียมงบเพื่อชดเชยรายได้ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท สำหรับแรงงานนอกระบบ สาม ล้านรายด้วย เท่ากับเงินสำรองส่วนนี้ใกล้หมดเต็มทีแล้ว แต่ที่เราไม่ทราบเลยก็คือ การเบิกจ่ายงบประมาณว่างบที่ได้รับอนุมัติว่าเป็นอย่างไรบ้าง มีการยกเลิก เปลี่ยนแปลงรายการอะไรไปบ้างหรือไม่ หลังจากมีมติครม.ตรงนี้คงต้องรอคอยคำตอบจากกระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณและกรมบัญชีกลางต่อไป นอกจากเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็น รัฐบาลยังมีเงินสำรองอีกก๊อก ที่กำหนดไว้ตามพรบวิธีการงบประมาณที่ให้รัฐบาลมีงบฉุกเฉินก๊อกสองอีก ห้าหมื่น ล้านบาท น่าจะยังไม่ได้นำมาใช้ในขณะนี้นางสาวสิริกัญญากล่าวอีกว่าสัญญาณจากรัฐบาลตอนนี้แน่นอนแล้วว่าจะมีการออกพรกเงินกู้ตามข่าวคือ สองแสนล้านบาท ซึ่งก็คงต้องใช้เวลาเตรียมการ สิ่งที่ทำได้เลยในเวลานี้คือการโยกงบประมาณจากหน่วยงานที่ไม่ได้มีภารกิจแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า โดยตรง มาไว้ที่งบกลางหรือกระทรวงสาธารณสุขตามความจำเป็นและความสะดวกในการใช้ ซึ่งทำได้ผ่านการออกพรบโอนย้ายงบประมาณ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ปีที่แล้วก็ทำ จากงบประมาณ สามจุดสอง ล้านล้านบาท มีงบประมาณส่วนที่ตัดไม่ได้เด็ดขาด คือเงินเดือนข้าราชการ สวัสดิการตามกฎหมาย งบชำระหนี้และภาระผูกพัน สุดท้ายจะมีเงินส่วนที่ยังพอจะโยกย้ายได้อยู่ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท แบ่งเป็นรายจ่ายลงทุน หกแสนห้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งต้องคงสัดส่วนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณตามพรบวินัย การเงินการคลัง ส่วนที่เหลือเป็นรายจ่ายประจำ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท ตอนนี้งบประมาณปี หกสาม ดำเนินมาได้ครึ่งทางแล้ว งบบางส่วนถูกเบิกจ่ายไปแล้วรายจ่ายประจำ เบิกจ่ายไปแล้วราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ ประมาณการคร่าวๆ งบที่ยังไม่ได้ใช้คือ สามแสนสามหมื่น ล้านบาทจากทุกกระทรวง แน่นอนว่าบางกระทรวงอาจโยกงบได้มากน้อยแตกต่างกัน และเรายังมีภารกิจอื่นๆที่ต้องจัดการนอกเหนือจากโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้ง ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในภาคเหนือ และไฟป่า จึงคาดว่าส่วนที่จะโยกได้จริงๆคือ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านบาท ดังนั้นก่อนจะออกพรกเงินกู้ฉุกเฉิน ควรจัดสรรงบปี หกสาม ใหม่เสียก่อน จัดลำดับความสำคัญใหม่ให้สาธารณสุข และการเยียวยาผู้คนที่ได้รับความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ ไม่เช่นนั้นแล้ว การกู้เงินเพิ่มอีก สองแสน ล้านบาทก็อาจจะไม่เพียงพอ นางสาวสิริกัญญากล่าว ธนาธรนำธงคณะก้าวหน้า ลุยสามภารกิจ ปฏิรูปประเทศ คณะก้าวหน้าร่างทรงอนาคตใหม่เดินสายปลูกถ่ายอุดมการณ์ความคิด สถาสถาปนาอำนาจนำแบบใหม่ ด้านธนาธรกล้าว ออกปากไล่บิ๊กตู่พ้นนายก กางโรดแมปเปลี่ยนแปลงประเทศ สิ้นเสียงการอ่านคำตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ เพจเฟซบุ๊กพรรคอนาคตใหม่ได้ปรับรูปโปรไฟล์ โดยขีดคำว่าพรรคให้เหลือแต่คำว่าอนาคตใหม่ จากนั้นไม่นานก็ออกแถลงการณ์ว่า กรรมการบริหารพรรคที่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองทั้งหมดจะออกเคลื่อนไหวตามแนวทางอุดมการณ์เดิมในนาม คณะอนาคตใหม่ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม คณะก้าวหน้าได้แถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ผ่านการไลฟ์สดช่องทางออนไลน์เพื่อให้สอดรับกับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ไม่ให้มีการรวมตัวของกลุ่มคนจำนวนมากตามมาตรการโซเชียลดิสแทนซิ่งของรัฐบาล โดยคณะก้าวหน้ามีภารกิจสำคัญอยู่ สาม ข้อคือ หนึ่ง การสร้างเครือข่ายทั่วประเทศ สอง การรณรงค์ทางความคิดทั่วประเทศ และ สาม การรณรงค์หาเสียงให้กับการเลือกตั้งท้องถิ่นในทุกระดับทั่วประเทศ หากเปรียบธนาธรเป็นสินค้าก็ต้องยอมรับว่าเขาได้กลายเป็นแบรนด์ที่ติดตลาด และเป็นที่นิยมของผู้บริโภคไปแล้ว แม้จะเป็นสสเข้าสภาได้ไม่กี่นาทีก็ตาม ไม่ว่าจะโพสต์เฟซบุ๊กหรือแสดงความคิดเห็นในเรื่องใดประเด็นใด คนส่วนใหญ่ก็เอออห่อหมกเห็นด้วยกับเขาไปเสียเกือบทุกอย่าง ขยับตัวไปทางไหนวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ก็ให้เสียงสนับสนุนเสมอ เขาจึงเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในการขับเคลื่อนคณะก้าวหน้าคณะนี้ นอกจากนี้ฟังก์ชันการทำงานของคณะก้าวหน้า ดูแล้วอาจจะสร้างแรงกระเพื่อมอย่างยิ่งใหญ่ในสังคมไทย ได้มากกว่าที่ใครหลายคนประเมินไว้ เพราะพวกเขาเลือกใช้วิธี การปักธงความคิด ผ่านการเดินสายปลูกถ่ายอุดมการณ์ทุกหนแห่งทั่วประเทศ มีองค์กรทำงานขับเคลื่อนแยกไปตามภารกิจ มีการเปิดงานเครือข่ายในด้านใหม่ๆ ทั้งเครือข่ายนักธุรกิจ ข้าราชการ และนักเรียน นักศึกษา ถึงขนาดจะสร้างโรงเรียนของผู้ไม่ยอมจำนน พร้อมหลักสูตรสำหรับนักเรียน นิสิต นักศึกษา บุคคลทั่วไป เพราะพวกเขาเชื่อว่าการเมืองคือการเอาชนะกันทางความคิด เพราะการคงอยู่ของอำนาจใดก็ตาม หากประชาชนส่วนใหญ่ไม่เอาด้วย ต่อให้อยากจะดันทุรังอยู่ต่อมากแค่ไหน ก็อยู่ไม่ได้ ท่ามกลางวิกฤตปัญหาที่เข้ามารุมเร้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในขณะนี้ ทั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ภัยแล้ง เศรษฐกิจตกต่ำ และความชอบธรรมของคณะรัฐมนตรีที่นับวันมีแต่ลดน้อยถอยลงก็ทำเอาบิ๊กตู่กระอักเลือด เครียดจนร่างกายซูบผอมเพราะไม่สามารถแสดงความเป็นผู้นำ นำพาประเทศก้าวข้ามปัญหาต่างๆ ได้ตามที่ประชาชนต้องการ ขณะที่รัฐบาลกำลังจะคะมำหน้าทิ่มเพราะสะดุดขาตัวเอง พ่อของฟ้าก็ไม่ปราณี อาศัยจังหวะนี้เสนอวิธีการแก้ปัญหาด้วยการให้นายกตู่ลาออก เปิดทางให้คนอื่นเข้ามาเป็นผู้นำแทน พร้อมชี้ให้เห็นว่าเราไม่ได้ขาดคนที่มีความสามารถ แต่สิ่งที่เราขาดก็คือผู้นำที่เข้าใจปัญหา จากนั้นได้กางโรดแมปชี้แนะแนวทางในขั้นตอนต่อไปว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์ลาออกแล้ว ให้สภาผู้แทนราษฎรแต่งตั้งนายกคนใหม่ โดยมีภารกิจเฉพาะหน้าสองอย่างที่จะต้องทำให้เสร็จภายในกรอบเวลาหนึ่งปีคือ แก้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงการฟื้นฟูประเทศ ภารกิจต่อมาคือเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ตามข้อเสนอ สาม ยุบ หนึ่ง เลิก หนึ่ง แก้ คือ ยุบศาลรัฐธรรมนูญ ยุบคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยุบวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง ส่วนหนึ่งเลิกคือเลิกมาตรา สองร้อย สิบเก้า ในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อยกเลิกการนิรโทษกรรมให้แก่บรรดาประกาศคำสั่งและการกระทำของคอสอชอและหนึ่งแก้คือ แก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก ให้สามารถมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ง่ายขึ้น และกำหนดให้มีสสรที่มาจากประชาชน โดยเน้นย้ำว่ายิ่งพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อ ผลร้ายจะยิ่งมหาศาล ข้อเสนอก็ฮาร์ดคอร์ตามสไตล์ของผู้ชายที่ชื่อธนาธร มีการทำการบ้านหาข้อมูลอย่างรอบด้านประหนึ่งว่าเป็นรัฐบาลเสียเอง แสดงความพร้อมเสมอว่าหากเขาได้อำนาจการบริหารแผ่นดินจะทำอะไรให้กับประเทศบ้าง เตรียมอุ่นเครื่องรอวันที่วันนั้นจะมาถึง เงินกู้ไม่ใช่เงินบริจาค กกต.สหรัฐอเมริกาฟันธง กรณีการยุบพรรคอนาคตใหม่กลายเป็นประเด็นว่าเงินกู้ถือเป็นเงินบริจาคหรือไม่ มาดูกรณีศึกษาของกกต.สหรัฐอเมริกาสักหน่อย ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนแล้วว่าเงินกู้ไม่ใช่เงินบริจาคแน่นอนคิดได้ง่ายๆ ถ้าใช่จริง เงินที่เรากู้สถาบันทางการเงินทั้งหลายก็คงไม่ต้องชดใช้กันแล้ว ถือเป็นเงินบริจาคไปแล้ว เด็กประถมก็น่าจะรู้แล้วว่า กู้กับบริจาคมันคนละเรื่องกัน บางคนอ้างว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ของประเทศสหรัฐอเมริกาถือว่าเงินกู้ เป็นเงินบริจาค เรื่องแค่นี้เราก็ต้องฉุกคิดให้ได้ว่า ถ้าสหรัฐอเมริกาเห็นเช่นนั้นจริง หลักกฎหมายเขาระบุจริงว่าเงินกู้คือเงินบริจาค เขาจะมาแสดงออกว่าไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคอนาคตใหม่ได้อย่างไร สถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยออกแถลงการณ์ตอนหนึ่งว่าประชาชนกว่า หก ล้านคนได้ลงคะแนนเสียงเลือกพรรคอนาคตใหม่ในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำพิพากษาให้ยุบพรรคอนาคตใหม่อาจนำไปสู่การลิดรอนสิทธิ์ของผู้ลงคะแนนเสียงเหล่านั้น ด้านสหภาพยุโรปก็แถลงว่าคำตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่ซึ่งเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านหลักพรรคหนึ่งของไทยในวันนี้ถือเป็นการถดถอยของพหุนิยมทางการเมืองก็ว่าได้ เนื่องเพราะพรรคอนาคตใหม่ได้รับคะแนนเสียงจากประชาชนชาวไทยมากกว่า หก ล้านคะแนนเสียง เป็นก้าวย่างที่ไม่สอดคล้องแต่อย่างใดต่อกระบวนการฟื้นฟูพหุนิยมทางการเมือง ซึ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีที่แล้ว พื้นที่ทางการเมืองของประเทศไทย ควรจะเปิดกว้างเพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วม คิดให้ชัดๆก็คือ ถ้าเงินกู้ของพรรคอนาคตใหม่ ถือเป็นเงินบริจาค ผิดกฎหมายของทั้งสหรัฐอเมริกาและ อี ยู ถ้าสหรัฐอเมริกาและ อี ยู จะออกมาแสดงความเห็นในเชิงไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคอนาคตใหม่ได้อย่างไร ทีนี้มาดูข้อกฎหมายของกกต.สหรัฐอเมริกาให้ชัดเจนดีกว่า ในหมวดการจัดการเงินกู้ หนี้และเงินยืมล่วงหน้าของผู้สมัครรับเลือกตั้ง Handling Candidate Loan Debt and Advance ระบุไว้ว่า A loan from a person or committee to a candidate or political committee is a contribution to the extent that it remains unpaid. Once repaid in full, a loan no longer counts against the contributor contribution limit. ซึ่งสามารถแปลเป็นภาษาง่ายๆด้วย Google แปลภาษาก็ได้ ซึ่งก็ได้หมายความว่าโดยสังเขปว่าเงินกู้จากบุคคลหรือ person เท่ากับ คนคนหนึ่ง หจก.บริษัท องค์กรแรงงานหรืออื่นใด ไปยังผู้สมัคร ที่รับเงินตั้งแต่ ห้าพัน เหรียญสหรัฐขึ้นไป ไม่ได้จำกัดว่าไม่เกิน ห้าพัน เหรียญ เป็นเงินสนับสนุน หรือ contribution คำรวมๆ ที่ใช้ได้ตั้งแต่เงินบริจาค เงินกู้ เงินยืม เงินฝาก ที่ใช้เพื่อการหาเสียง ที่ยังคงค้างชำระ เมื่อชำระคืนแล้ว เงินกู้จะไม่ถูกนับรวมกับวงเงินสนับสนุนของผู้สนับสนุนอีกต่อไป โดยนัยยะนี้ เงินบริจาคไม่ต้องใช้คืน แต่เงินกู้ต้องใช้คืน เงินกู้กับเงินบริจาคจึงไม่ใช่เรื่องเดียวกัน การพยายามตีความส่งเดชว่าในสหรัฐอเมริกาถือว่าเงินกู้กับเงินบริจาคเป็นเรื่องเดียวกัน จึงเป็นการหาเรื่องใส่ร้ายผู้